สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
งานนี้มีเสียว สมชัยเผย ประยุทธ์ ธรรมนัส แค้นหนักเอากันถึงตาย เป้าหมายหลักบีบยุบสภา สมชัย ศรีสุทธิยากรวิจารณ์แรง บิ๊กตู่ธรรมนัส ไม่ยอมกันแค้นหนัก เป้าหมายหลักไม่ใช่แค่ต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี แต่คือการบีบให้ยุบสภาจากประเด็นร้อนทางการเมือง พรรคพลังประชารัฐ มีมติขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า พร้อมสสในพรรคร่วม 21 คน 3 ข้อหาคือ ตัวบุคคลมีวินัยร้ายแรง ผิดจรรยาบรรณร้ายแรง ทำให้พรรคบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ และเพื่อแก้ไขความขัดแย้งที่ดีที่สุด หลังมีความพยายามต่อรองให้มีการปรับครม.และเรียกร้องเก้าอี้รัฐมนตรีคืน ล่าสุด นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ผอ.ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ให้ความเห็นในเรื่องนี้ โดยการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว และให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ว่าเรื่องลายหลุดของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หลังจากร้อยเอกธรรมนัสพาพลังประชารัฐพ่ายศึกเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพร สงขลา เป็นคนของฝั่งร้อยเอกธรรมนัสที่เผยแพร่เอง โดยมองว่าเป็นสคริปต์ที่วางไว้เพื่อแสดงท่าทีไม่พอใจ ถึงขั้นต้องยกทีมลาออก หรือขอให้พรรคขับออก โดยใช้ข้อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี พร้อมมองว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสอาจยังไม่ได้ตัดสินใจย้ายไปพรรคเศรษฐกิจไทยตามที่เป็นข่าว แต่อาจอยู่ระหว่างการสร้างราคาให้ตนเอง และมองว่าสส 21 คนนี้จะมีอำนาจในการต่อรองสูงขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ยากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่จะจัดการในเรื่องนี้ ประกอบกับพลเอกประยุทธ์เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ จะยอมแพ้ในเกมแบบนี้ย่อมไม่มีทางอีกทั้งมองว่าร้อยเอกธรรมนัสมีเป้าหมายมากกว่าเพียงแค่การต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี ซึ่งอาจไปถึงขั้นอยู่บีบให้พลเอกประยุทธ์ลาออกหรือยุบสภา ซึ่งการลาออกคงเป็นไปได้ยาก เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่รู้สึกว่าต้องเลือกทางนี้ เพราะเท่ากับจะพ่ายแพ้กับเกม ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นทางเลือกเพื่อแก้ไขสถานการณ์คือยุบสภา แต่เมื่อยุบสภาแล้วจะกลับมาได้หรือไม่ เป็นเกมที่ต้องเล่นต่อไปอาจเรียกได้ว่าต่างคนต่างแค้น เอากันถึงตายเลยก็ว่าได้ ข้อความจาก Facebook นายสมชัยมีดังนี้ 1. ลายหลุดของสุชาติเป็นการเผยแพร่ของคนฝั่งธรรมนัสเอง 2. ท่าทีไม่พอใจถึงขั้นต้องยกทีมลาออก หรือขอให้พรรคขับออก โดยใช้ข้อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี จึงเป็นสคริปต์ที่เขียนโดยฝั่งธรรมนัส 3. การที่พรรคยอมปล่อยสสถึง 21 คนออกจากพรรคโดยไม่เหนี่ยวรั้ง ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ หรือเพียงแค่ประโยคว่าอยู่ไปก็ไม่สบายใจกัน 4. การออกมาอยู่พรรคใหม่ไม่ว่าจะเป็นพรรคของใครพลเอกประวิตรจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่แต่กลุ่มก้อน 21 คนคือกลุ่มก้อนที่สามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองทุกอย่างเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้มติของพลังประชารัฐหรือผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคแล้ว 5. หนทางที่พลเอกประยุทธ์จะรักษา 21 เสียงให้อยู่ฝั่งรัฐบาลคือต้องยอมให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการอย่างน้อย 2 กระทรวง ถ้าให้คือธรรมนัสชนะในเกมนี้ แต่คนอย่างประยุทธ์ที่ยอมหักไม่ยอมงอจะยอมแพ้ในเกมแบบนี้ย่อมไม่มีทาง เพราะนาทีนั้นธรรมนัสจะใช้แววเจิดจรัสที่บีบได้แม้กระทั่งคนชื่อประยุทธ์ 6. อย่าคิดว่าพรรคเศรษฐกิจไทยจะเป็นปลายทางของกลุ่ม 21 สส เพราะเขายังมีเวลาถึง 30 วันว่าจะไปพรรคไหน และไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะไม่มีทางไป เพราะแทบทุกพรรคพร้อมอ้าแขนรับ 21 สส 7. มติกรรมการบริหารขับ 21 สส เป็นที่เรียบร้อย จึงเป็นการปล่อยเสือ 21 ตัวกลับเข้าสู่พงไพร เป็นเสือที่สะบัดหลังผู้ขี่ไม่คิดลงหลังเสือทั้งที่มีโอกาสมาตลอด 8. เป้าหมายของธรรมนัสมากกว่าต่อรองเอาตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่ออยู่ร่วมรัฐบาลต่อครับ ฝีมือเดินหมากคนละชั้นจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเนชั่นทีวี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ